สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคีย์ minor เช่นเคยนะครับ ที่ครูตั๋วเกริ่นไว้นะครับ จาก1 sharp จาก0 sharp ไม่มี flat มี sharp คีย์ A minor นะครับคีย์นี้ก็จะเป็น1 sharp นะครับ ก็คือคีย์ E minor นั่นเองดูคอร์ดแรกครับ E minor ครับคอร์ด2 F sharp half dim ครับ คอร์ด3 G ครับ คอร์ด4 A minor ครับ คอร์ด5 B minor คอร์ด6 C คอร์ด7 D แล้วก็คอร์ด8 E minor เขาจะเปลี่ยนโครงสร้างนิดหนึ่งเนาะโครงสร้างในที่นี้หมายถึงว่า จาก major นะครูตั๋วจะเทียบไม่ดูหลักการอย่างนี้นะครับ จาก major ครูตั๋วจะเขียนอย่างนี้เนาะ ดู major นะครับ ขั้น1ขั้น2ขั้น3 4 5 6 7 8นะครับ ตัวแรกนะครับของ major เนาะตรงนี้จะเป็น major นะครับ major เนาะ M ใหญ่นะครับ อย่างนี้ก็ได้ ขั้น2จะเป็น minor ขั้น3จะเป็น minor ขั้น4จะเป็น major เนาะ M ใหญ่เนาะ ขั้น5จะเป็น major นะครับ ขั้น6เป็น minor ขั้น7จะเป็น half dim เนาะ แล้วครับ8ก็จะเป็น major นะครับต่างกันถ้า minor นะ minor ตัวที่1นะครับ อันแรกจะเป็น minor นะครับก็คือเอาตัวที่6มาเขียนก่อน อันที่2จะเป็น half dim นะครับ half dim อันที่3จะเป็น major นะครับนี่เลี้ยงใหม่เลย1 2 3นี้เนาะ major อันที่4นะครับ เทียบอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้C C major นะ C D minor นะครับ E นะครับ F G A B half dim เนาะ แล้วสุดท้าย C นะครับทีนี้เอาตัวที่6มาเขียนใน minor ใหม่นะครับตัวแรกก็จะเป็น A เห็นไหมครับ A อย่างนี้เนาะA ข้างล่างก็ได้นะครับ1เหมือนกันเนาะ2ก็คือ B half dim เป็น half dim นะ A minor ตรงนี้ก็จะเป็น B เนาะ B half dim นะครับ3ก็คือจะเป็น C นะครับ A B C เนาะ C ก็จะเป็น D 5ก็จะเป็น E minor นะครับ6ก็จะเป็น A E F นะครับ7ก็จะเป็น G แล้วก็8ก็จะเป็น A สังเกตง่ายๆอย่างนี้นะเราก็ได้คอร์ดเหมือนกันนะครับทีนี้เราจำนะอันที่6เอามาเรียงใหม่เฉยๆในคอร์ดนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7แล้วก็ตัวที่8นะครับแล้วก็อ่านออกเสียงนี้นะครับ minor dim major นะครับ major minor นะครับแล้วก็ major แล้วก็ major แล้วก็สุดท้ายเป็น minor เห็นนะครับมันจะมี3คอร์ดนะครับ minor เนาะตัวนี้โทษทีนะครับ เป็น minor เนาะ มันจะมีอย่างละ3คอร์ดนะครับ major จะมีอยู่3สังเกตเนาะถ้า major จะมี major ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ถ้า minor ก็ minor 1 minor 2 minor 3เห็นไหมครับ1กับ8เป็นตัวเดียวกันแยกงี้ก็ได้นะเวลาเราฝึกนะครับเราฝึกแยกงี้ก่อนมันก็จะทำให้เราง่ายต่อการเข้าใจและก็การฝึกครับมาดูต่อนะครับคีย์นี้ครูตัวบอกแล้วว่าเป็น E minor เนาะ E คอร์ดที่1 F sharp คอร์ดที่2อันนี้เป็น half dim เนาะตามหลักนะครับ C เป็นคอร์ดที่3ก็เป็น major นะครับ D E D minor E E minor นะครับ F major นะครับ G major แล้วก็สุดท้ายแบบเป็น A minor นะครับแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับไล่ไปตัว A B C D E F G และสุดท้ายเป็น A ลักษณะอย่างนี้ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับท่านไหนที่เวลาฝึกแล้วนะครับอาจจะตีเป็นคอร์ดก็ได้นะครับเช่นแบบนี้ครับ2 3 4 E ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับคีย์1 sharp เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับกับคีย์2 sharp นะครับ